ไม่ใช่
ว้าวพบโกจระบี
คุณเอกคือคุง
เขาเจอพวกญี่ปุ่นได้ด้วยนะเฮียเขาได้เมียญี่ปุ่นด้วยนะ
ไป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 อันนี้ลูกนี่ไป
ที่
ไปขึ้นไปพร้อมพี่
ว่า เขาซ้อมนวมกันเนี่ยไม่รู้ว่า
แม่ฟ้าเลย
I'm gonna be big brother
ไป go go
องศาเหรอ
นี่พูด ได้ด้วย 21เมื่อกี้ผมอ่านป้าย
me too big brother แล้ว เบิร์ดยังไงวิไซเนี่ย
เมื่อกี้อ่านป้าย21องศา
I love you big brother my uncle Sam เราโตพิจะ Uncle Sam
หืม
อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
มาโต เขา ว่าเขา
น้องบีปฏิภาณ
แล้วยู
ปฏิภาณมอส
อันนี้เขาเรียกปฏิภาณ
<laughs> มอส
อันนี้คือปฏิภาณนะคะที่เป็นพืชที่ฉลาดหากินมากค่ะปฏิภาณ
นึกว่าเขาเป็น
นั่งแล้วสไปเดอร์คุง
สไปเดอร์คุง
รถแรงมาก
ไม่หนาวหรอ
ไปไอ้หนู let's go
ดีใจเจอ ที่เขาเห็นที่ว่าวัดเฉลิม
ฮัลโหล
สไปเดอร์คุงมาเร็วสไปเดอร์คุงดู
วัดเฉลิม เขาไปกันเยอะ
ไป let's go
พวกเพื่อนไปหาคุยกับทางนั้นเป็นฝรั่งเนี่ย
วิ่งหน่อยวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวต้องทำ
<laughs> เดี๋ยวติดแตกเดี๋ยวติดแตกเอ้ยเดี๋ยวติดแตก
ดีป่ะ เดี๋ยวได้เป็นพี่สาวต้องนั่งเขาอะ อเล็กโรส
อันนี้ค่ะเขาเรียกว่าสูงสุดในแดนสยามของที่เชียงใหม่ตรงนี้นะคะแล้วก็
อเล็กโรส อเล็กรู้จักดีไอเลย
อันนี้เขาเรียกในป่าเมฆมันก็คือ
กูบิ๊กโรสขาย
จะมีหมอกเมฆบางทีเมฆมันชนต้นไม้ เมฆจะชนต้นไม้ตรงนี้ค่ะพี่แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปกันนะคะ
ไปปะ ถ่ายรูปตรงนู้นกันเร็ว
เดินป้ายที่ว่าสูงสุดแดนสยามทุกคนจะต้องถ่ายรูปที่นี่
ไม่เคยนะคะครั้งแรกเลยที่เหมือนกัน
ครั้งแรกเดี๋ยวเราไปไหว้พระข้างบนมีพระให้ไหว้
ลูกสาวที่โรสถือว่าผมหน่อยนึง
เดี๋ยวคงรอแป๊บบี้หน่อย
แต่ผมก็ชอบให้เกียรติในสถาพันธ์นี้
ป้าครับลูกชายไม่ได้ใส่ใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าทำแบบว่า
เดี๋ยวเขาไปแคปรูปเอา
นี่เขาจะเงียบ
โอเคนะครับ
ผมชอบผู้ชายเงียบ
ไปไปถ่ายรูปหน่อย
หมอแฟมิลี่ใช่ไหม
ฟังแต่ท่านไม่ฟัง
หมอปลาแฟมิลี่เหรอสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ผมไม่รู้อย่างว่าเดี๋ยวค่อยฟัง
subscribe ที่ฉันด้วยนะคะ
listen to อ่ะเดี๋ยวค่อยฟัง
หนู ยกมือโบกโบก
เตือนสติท่านด้วย
<laughs> ไปเต้นเต้นหน้าป้ายให้ด้วย
ขึ้นข้างบนไม่ไหวหรอก
ไปไม่รู้ ไปหนูจัดไปหนึ่ง step นั่นแหละ <laughs> หันหน้ามาด้วยจัดไปหนึ่ง step เร็ว นี่ เต้นเย้ยลมหนาว
เต้นโดยไม่มีเพลงก็เต้นได้
<laughs>
ไม่มีใครทำได้
ดูเขาดูของเขาดิดูของเขา step ของเขาไอ้หนู สูงสุดแดนสยาม
ลุงเอ๋ ถ่ายรูปไหม
ขาวเด็ลูกสาว
ถ้าดูคนนี้ลุกมา
ไอ้เจี๊ยบมันเป็นแฟนกันแล้ว
จับมือด้วย
ลูกสาวขาวนะเมื่อก่อนจะถามว่าเมื่อก่อนเราก็ขาวนะ
ดูดวงก่อนดูดวงก่อน
เนี่ย
เอาพ่อ
เมื่อก่อนเราก็ขาว เมื่อก่อนเราก็ขาว
ดูดวงก่อน
พอแล้วท่านใจไปเรื่องเดี๋ยวก่อนนะนึกชื่อเมียไม่ถูกแล้ว
โอเคนึกชื่อเมียไม่
เดี๋ยวก่อนเธอเข้าใจเปล่าว่า
เอาพ่อดูดวงก็ได้พ่อ
อยู่กันมากอดคอกันมาให้คำปรึกษานะกอดลูกโอ้
พ่อจะลูกโตแล้วนะพ่อ
ก่อน
ไม่อันนี้แฟนไอ้เจี๊ยบลูกสาวเขาแหละ
ลูกสาวใช่ไหม
แล้วแม่ชื่ออะไร
แต่คอพ่อไม่ค่อยดีพ่อกลัวเมียเป็น
แม่ชื่ออะไร
ไม่ตานินจังเอาออกเลยเนี่ย
โอ้ยพ่ออย่าเล่นหู พ่ออย่าเล่น
เดี๋ยวพ่อก็ใช้ซอกคอไม่รู้จับโดน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พ่อนี่เป็นพ่อบอกจะดู
เพื่อนๆคนว่าอย่าเพิ่งมองเรามันว่าทำไมเอาหน้าเดิมๆ จะมีแอดแลมแอดซันแอดโนตแอดบาร์แอดเปียบหรือว่าแอดบีแอดโยคือหน้าเดิมๆของเราคือทีมงานเราก็เกือบจะ 20 คนแล้วค่ะ อย่างเงี้ยคนเนี้ยมาเสริมพวกเหล็บไลลิ้นเรือแล้วก็จะมาด้วยคือติดสอยห้อยตาม
ถ้าบอกว่าคราวหน้าไปไหนนะคะไปไหนนะ
ลงเรือเฟอร์รี่ไปเกาะสมุย
โอ้ยอย่างนี้แต่อย่างย่าต้องมีชุดค่ะ
ชุดบิ๊ก two-piece
two-piece ที่เป็นผ้าถุงชุดครึ่งหนึ่งอันเนี้ยเหรอ
ใช่
คอเช้า
ไม่ได้ย่าใส่
คือเพื่อนผ้าถุงท่อนล่างไว้ตีโป่งแล้วก็กระเช้าลงเหรอ
ค่ะอันนั้นไม่ได้อันนั้นสำหรับว่าเรา
รู้จักไงอยู่เมืองนอกอะคืออะไรคะนั้นที่ว่าไม่ได้
เคยเห็น
เห็นที่ไหนคะ
เขาเคยสอนค่ะมาประเทศไทยเขาเคยสอนทำนะคะก็เลยทำเป็นนะคะเข้าใจทุกอย่าง
แล้วจะใส่ได้ไหมคะจะใส่ได้ไหม
ใส่ได้ค่ะ
ให้โพสท่าถ่ายรูปว่ายน้ำให้ดูสักท่าได้ไหม
อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูดาวดวงใหม่ของบ้านอะคาเดมี่หมอปลาอะคาเดมี่ว่าที่ดิฉันจะปั้นเขาขอร้องบอกว่าปั้นด้วยนะคะ เพราะทุกคนอยากรู้จักท่าหนึ่งค่ะท่าหนึ่ง
ท่าหนึ่ง
อะไรอะปั้นอะไรอะ
เนี่ย
โพสเขาโพส
แอนไหนป้าแอนไหน
two-piece
เดี๋ยวจะได้ดูว่า two-piece กับผ้าถุงใส่อะไรดีกว่ากัน
ปากจิก ตาต้องจิกด้วยค่ะตาต้องจิก
เออ
เพื่อนครับดิฉันขอคะแนนโหวตว่าเขาจะสมควรได้นั่งเรือเฟอร์รี่ไปกับเราบุกหนึ่งให้ดิฉันด้วยท่าหนึ่งค่ะ
จะได้ไปไหมเนาะ
ตาจิกหน่อยจิกกล้องหน่อยจ้าจิกอีกจิกอีก
ปากปาก
ตูดต้องแอนด้วยเด็กตูดต้องแอนเยอะๆปากหน้าด้วยตอแหลตอแหลหน่อย
ตูดแอนอกอ่ะ
มันต้องไม่ใช่คือผู้ถ่ายผู้นั้นต้องกระแดะกระแดะหน่อยค่ะ
แต่ก่อนเคยเป็นนางเอกค่ะมันไม่รุ่งอะค่ะ
แล้วทุกวันนี้เป็นนางอะไรครับ
ตอแหลรุ่งเลยค่ะ
ไหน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 ปั๊บ
ยังไงคะ
บวกหนึ่งไหมยังคะคือทริปหน้าเดือนหน้าเดือนธันวานะคะ
อืม
เราจะไปเกาะสมุยกัน แต่ทีมที่ทุกคนเห็นว่าทำไมเอาเดิมๆไม่เป็นคนคนที่จะมาเดี๋ยวคนที่ไม่เมาหัวก่อนที่อยากมาแต่ทีมงานดิฉันอะ20 คนแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นในการทำคอนเทนต์ของเราอะไม่ต้องตกใจแต่เราจะให้เห็นธรรมชาติแต่ที่ยาย่าคุณมานี่ก่อนเต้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 นนะได้ทุกอย่างค่ะเป็นได้ทุกอย่าง
อืม
ท่าที่สองเลยค่ะ
มีคนบวกหนึ่งมาแล้ว
บวกหนึ่งใช่ไหมคะ บวกหนึ่งคือเธอได้ไปต่อไหมใครจะเป็นคนที่เข็นกระเป๋าจากบ้านหมอปลาคาเดมี่เป็นคนแรกท่าที่สอง
อะไรนะคะท่านที่สองเนี่ยคือ
เต้นเต้น
ไม่ได้
นั่งนั่งนั่ง
แบบโพสแบบ
นั่ง pose ได้ไหมนั่ง pose เอาแบบลองนั่ง pose เซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย
step บนไหมอ่ะถ้าเต้น
step บน
step บน step เอว step ล่างเงี้ยแล้วก็รวมกันทั้งหมดอย่างเงี้ยเอาสาม step รวมกัน
ไม่ขอคุณนั่งก่อนลมจะใส่
เดินขึ้นมานี่เป็น
ชาติเดี๋ยวเราไปสำรวจธรรมชาติกัน ด้านบน
พี่เอาลองวิ่งเหรอ
ใน
วิ่ง
ในเวลิทูไน
Very nice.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 
ใช่ค่ะ เหนือจะเป็นกรวย ใช่ค่ะ ใช่ โอ้ หันไปดูต้นนี่เลย
ไบร์ท ไว้กราบก่อนลูก
เป็นของอะไรอะ ของเจ้าเมืองอะ เราไปอ่านดูไหมอะ ยังไม่เคยเที่ยวเหนือเลย
คนนี้อ่านภาษาล้านนาได้ฮะ
1915 เจ้าดารา In 1915 เจ้าดารารัศมี The Royal
เฮ้ย
In 1915 in 1915 slash เลย slash เจ้าดารารัศมี The Royal Concert Consort
อินทรวิชยานนท์
ไม่ต้องหรอก ผมอ่านไม่ได้ตรงนี้แหละ
โอเค โอเค อ๋อ ถ้ายื่นไมค์ปุ๊บอ่านไม่ได้เลย
อย่างนี้เลยอ่ะ เชื่อดิ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า เชื่อผม คือผมไม่ได้เป็นไร
ไม่เป็นไร
คือมันจะจนอ่าน ก็ผมอ่านไปเร็วแล้วอะ เหมือนโดนไอ้นี่ทำโทษอ่ะ
เออ
ไม่รู้อะ
อ่านใหม่
King in Vision อ่ะ
ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ จบเลย โอเค เชื่อผมดิ
แปลก ไม่ใช่
จบเลย ถ้างั้นจบเลย
ผมอ่านแล้วก็แปลก
แปลกเลย
กวนสมาธิ
จบเลย
เพราะว่าทางนี้เขาเป็นอะไร
โอเค โอเค
โอเค จบเลย
แต่ท่องเที่ยว In King